ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดีไม่พอดี
ยายแลมเวอร์ชันแกรนด์แดนเซอร์สาวหล่อเด้งเอวแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยนะคะ โจทย์คือให้เต้นแบบฟรีสไตล์ค่ะ แต่ว่าหลายคนเก็บทรงไม่อยู่นะ รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยแฟนหมอลำมาเองม่วนจอยเหมือนอยู่หน้าฮานเลยค่ะ เรียกคะแนนจากกรรมการสาวงามนะคะ อิงฟ้าชาลอตอุ้มมีนาแล้วก็สแน็ค ที่เห็นผู้เข้าประกวดเกินครึ่งเป็นสาวหล่อก็ตรงตามชื่อออดิชั่นเลยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเจ้าของเวทีคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลบอกว่าก็ไม่อยากทำอะไรซ้ำกับคณะอื่นๆ ที่เขามีแดนเซอร์หนุ่มล่ำซึ่งคุณสมบัตินะคะของแกรนด์แดนเซอร์คืออายุไม่เกิน ยี่สิบเก้า ปี เต้นได้นับแปดตรงจังหวะ วิ่งงานกลางคืนไหว แล้วก็ไลฟ์ขายน้ำพริกเป็นค่ะ หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ สาวหล่อยังไง ที่กำหนดแบบนี้เนี่ยก็คือเปิดให้แต่ละคนตีความเลยว่าสาวแบบใดหล่อแบบใดนะคะ อย่างคนนี้ค่ะ ฮอนด้า อัครวุฒินะคะ เป็นอดีตนักเต้นประจำสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง ยืนยันว่าตัวเองตรงบริบทค่ะ เพราะว่าสาวไหมก็สาว หล่อไหมก็หล่ออยู่ เป็น แอล จี บี ที ไหมก็เป็น และแบบนี้บอสจะปฏิเสธลงเหรอคะ
Grand Dancer เปิดออดิชั่น สาวหล่อ ก็สาวไหม ก็สาวอยู่ หล่อไหม ก็หล่ออยู่ จะติด แอล จี บี ที ไหม ก็ติดอยู่ วันนี้เปิดโอกาสให้ความหลากหลาย สนับสนุนให้ทุกเพศเท่าเทียมกัน ขอบคุณค่ะ
หรือว่าสาวหล่อนะคะที่ตีความผ่านนิยามการแต่งตัวการแสดงออกตัวตนทางเพศก็ได้เหมือนกันค่ะ เปิดกว้างให้แต่ละคนได้โชว์ทัศนคติในรอบออดิชั่นด้วย สกรีนเยอะขนาดนี้เพราะว่าอนาคตต้องเซ็นสัญญาทำงานร่วมกับเวทีนะคะ ในบทบาทแดนเซอร์ประจำกองประกวด ทั้งเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์มิสแกรนด์ระดับจังหวัด แล้วก็งานใหญ่อย่างแกรนด์คอนเสิร์ตแล้วก็ยังมีงานโชว์ส่วนตัวของสาวๆมิสแกรนด์ด้วยที่พอมีแดนเซอร์ไปด้วยก็สนุกกว่าไปแค่นางงามคนเดียวค่ะ เพราะว่าดึงดูดให้คนมาดูโชว์ได้สร้างจุดสนใจให้เจ้าภาพก็ได้เหมือนกัน เพื่อว่าทำถึงขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นไวรัลในโซเชียลได้นะคะ แบบเดียวกับปรากฏการณ์แดนเซอร์คณะหมอลำที่มีด้อมแฟนคลับเฉพาะและเป็นสีสันของงานโชว์ค่ะ
สมัยเนี้ยโซเชียลมันค่อนข้างไว มันเข้าข้างค่อนข้างเข้าได้เข้าถึงได้ง่ายเนาะ มันก็ทำให้แบบว่าโอเค การที่แบบว่าบางคนแดนเซอร์อาจจะแบบทำคอนเทนต์ลง TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ตัวเองที่แบบว่ามีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น ซึ่งหนูว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสสำหรับคนที่แบบชอบการ อ่า ใช้โซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ในฐานะนักร้องหนักใจไหมคะ
ไม่ได้หนักใจ เพราะคนละ คนละส่วนกัน เออ คนละแบบ เราก็เต้นได้ ก็สู้กันเต็มที่ ก็เขาเรียกว่าไม่ได้หนักใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะทั้งแดนเซอร์แล้วก็นักร้องอะมันมาคู่กัน
ชอบชอบชอบมากแบบหนูอะเป็นคนที่ชอบคนที่แบบมี movement อะเวลาเต้นเวลาขยับคือไม่ต้องเต้นเก่งก็ได้ แต่ขยับเข้าจังหวะอะไรให้มันแบบ มันจะทำให้คนนั้นดูมีเสน่ห์ดูเท่ขึ้นมาอะไรเงี้ยบางทีเราไปดูคอนเสิร์ตเราตั้งใจไปดูนักร้องแต่กลายเป็นว่า
โดนแดนเซอร์ตก <laughs> ใช
โดนแดนเซอร์ดึงสายตาแบบว่ารู้ตัวอีกทีคือแบบจบเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มี
่ มันมีอยู่เยอะมากเลยนะ
ใช่
คิดไปคิดมาก็ต้องยอมแพ้พวกลำไยอดีอะไรก็ดีเขาเอาผู้ชายไปหมดละ นะฮะแล้วแน่นอนเขามีงานทุกคืน มันก็เหมาะกับผู้ชายที่จะตะลอนตะลอนตะลอนไปแล้วเขาก็ค่อนข้างแข็งแรง เราก็เลยคิดว่ากลุ่มของเราเนี่ยส่วนมากแล้วคนดูอ่ะก็จะชอบดูเพศหญิงมากกว่านะต้องพูดกันตรงๆนะเราก็จะเสิร์ฟให้ถูกกลุ่มเราก็เลยคิดว่า ครั้งนี้เราก็เลยจะ cast เฉพาะเป็นผู้หญิง โดยที่โจทย์ตัวแรกเลยที่เราคิดก็คือ แอล จี บี ที นะฮะก็คือแบบเป็นผู้หญิงที่มีรสนิยมนะทางด้านเหมือน ที่เราชอบผู้หญิงด้วยกัน เพราะว่าเราทำยูรินะฮะแล้วเราก็เลย present เราอยากจะเป็น frontliner ของสไตล์ของยูรินะครับเราก็เลยจับกลุ่มนี้เป็นหลัก
ก็ตั้งชื่อรอบออดิชั่นจนเรียกดราม่าไปเบาๆนะคะ แต่ผู้เข้าประกวดที่นิยามตัวเองว่าเป็นเพศหลากหลาย เขามองเห็นโอกาสค่ะ ให้ได้พูดเรื่องการยอมรับก็เลยตัดสินใจมาร่วมคัดเลือก อย่างคู่หูแดนเซอร์ที่เป็นตัวแทนจากทีม Cover Dance นะคะ One Track ค่ะ คู่นี้มีประสบการณ์เดินสายประกวดมากว่าร้อยเวที แต่ว่าด้วยเพศสภาพแล้วก็รูปร่างค่ะ ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับแดนเซอร์ชายว่าเต้นยังไงก็สู้ไม่ได้หรอก เพราะว่า body ไม่ใช่ผู้ชาย แล้วก็ยังมีเสียงสะท้อนจากแดนเซอร์มืออาชีพที่มาออดิชั่นด้วยนะคะ อีกคนหนึ่งก็คือมิวดาราธรค่ะ เธอเป็นสาวงามจากเวทีมิสแกรนด์บึงกาฬนะคะ มีดีกรีเคยเต้นให้ศิลปินสายฮิปฮอปเมืองไทยมาหลายคน เธอเองก็เจอปัญหาการขาดโอกาสของนักเต้นหน้าใหม่ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเขาไม่ค่อยเปิดโอกาส อาจจะเป็นอีโก้ของแดนเซอร์รุ่นเก่า อาจจะต้องมีการมีเส้นสาย คุณจะต้องเข้าไปเรียนที่สตูดิโอนี้ คุณจะต้องไปทำกลุ่มกับ คนกลุ่มนี้ถึงจะมีโอกาสในการทำหน้าที่การงานค่ะ นอกนอกจากว่าความสามารถคุณจะเตะตาทุกคนจริง ๆ ค่ะ อย่างเช่นแดนเซอร์ลำไยพี่ เจ อาร์ ก็เป็นรุ่นพี่มิวเอง
อืม
อันที่เขาก็ทำถึงจริงเขาก็เลยแบบอ่ะเขาก็ดังได้เพราะด้วยตัวเอง
จริง พัฒ พยายามพัฒนาเรื่องเต้นด้วย แล้วก็คิดว่าแบบว่าอยาก อยาก อยากมีโอกาสเป็นแดนเซอร์อยู่แล้ว เป็น อันนี้เป็นความฝันอยู่แล้ว ใช่ค่ะ แต่ทีนี้พอ เพราะว่าเป็นภาพลักษณ์แบบนี้ จริง ๆ มันก็ต้อง ต้องพูดจริง ๆ ว่ามันหา อะ งานอะไรอย่างงี้ยากจริง ๆ ค่ะ
ยากกว่าค่ะยากกว่า
ยากกว่า
ต้องยอมรับเรื่องนี้ว่ายากกว่า ซึ่งจริงๆเราก็รับได้นะคะในเรื่องของการที่ยังไม่ถูกยอมรับขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็น ถือว่าเป็น challenge ในการพัฒนาทุกอย่างของเราแล้วกันค่ะ ว่าเราอาจจะไม่ได้มีร่างกายที่เหมือนกับผู้ชายแข็งแรงขนาดนั้น หรือว่าอะไรใดๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของการที่เราเองก็ไม่ได้จัดตัวเองว่าเราไม่ได้ดีเพราะในสายตาใครหรืออะไรเรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วได้ดี หรือว่าเราพัฒนาตรงไหนเพื่อตัวเองด้วยเพื่อครอบครัวเพื่ออนาคต
ใครจะอยู่ใครจะไปผ่านเป็น สามสิบ คนสุดท้ายแกรนด์แดนเซอร์สาวหล่อนะคะ เขาจะประกาศผลการคัดเลือกวันพรุ่งนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน รูปแบบก็คือเหมือนกับการประกวดนางงามเลยนะคะ มีการเก็บตัว train เรียนกับครูเต้นมืออาชีพด้วย แล้วก็จะคัดเหลือ สิบ คนสุดท้ายที่จะได้ร่วมทีมแกรนด์แดนเซอร์สาวหล่อค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้พี่ชาลอตคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นยังไงฮะ